ผมคิดว่าเฟดเองรอบนี้เนี่ยการประชุมในอาทิตย์นี้เนี่ยผมคิดว่าเขาคงจะยังตัดสินใจไม่ขึ้นดอกเบี้ยนะครับ เพราะว่าถ้าดูจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ภายนอกแล้วเนี่ยมันอาจจะยังมีความสุ่มเสี่ยง ว่าอาจจะทำผมคิดว่าตอนนี้เฟดที่กลัวที่สุดก็คือมันจะทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งเกินไปกว่านี้อีกนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยเงินสกุลดอลลาร์เป็นเงินสกุลที่แข็งที่สุดในโลกแล้ว นะครับแล้วถ้าเผื่อ สถานการณ์ในตลาดเกิดใหม่ยังค่อนข้างมีความเสี่ยงเยอะ ถ้าเขาขึ้นดอกเบี้ยในตอนนี้เนี่ยอาจจะทำให้ค่าเงินเขาแข็งเกินไปนั่นเป็นข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองเขาอาจจะยังกังวลอยู่นะครับว่าเศรษฐกิจเขาพร้อมหรือยัง คือฟื้นตัวเต็มที่หรือยังที่จะรองรับกับ ดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็คิดว่า ถ้าเฟดไม่มั่นใจ เก้าสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมคิดว่าเขาคงไม่ทำอะไรนะฮะแล้วยังเชื่อว่ารอบนี้เขาอาจจะยังตัดสินใจไม่ทำอะไร แล้วก็รอดูสถานการณ์ไปอีกนะครับอาจจะเป็นแต่ภายในปีนี้ผมยังเชื่อว่าคงจะมีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับเพราะเขาเหลือการประชุมอีกประมาณ สองสาม ครั้งเนี่ยนะฮะ มันก็จะทำให้ ภาพอะไรมันก็ ชัดเจนขึ้นนะฮะว่าในช่วงนี้เฟดอาจจะยังไม่ทำอะไรนะฮะ ก็ทำให้ความสนใจก็กลับมาที่เรื่องของในประเทศเรามากขึ้น นะครับพอเข้ามาในเรื่องประเทศเราเนี่ยมันก็จะมีเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งตอนนี้เนี่ยผมคิดว่านักลงทุนต่างชาติเองเนี่ยก็เริ่มดูนะครับว่า จะมีผลมากน้อยแค่ไหนที่จะกระตุ้นการบริโภคในประเทศเราได้นะครับ ตรงนี้ก็ก็เชื่อว่าน่าจะทำให้ ส่งผลดีนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมเรียนไปแล้วก็อยู่ที่ ความสำเร็จของการใส่เงินเข้าไปในระบบด้วยว่าจะใส่ได้เร็วจริงเหมือนที่ วางแผนไว้แล้วก็ผลมันจะเป็นยังไงด้วยนะครับ คือต่างชาติขายออกไปในช่วงที่ผ่านมาก็คงมีหลายเหตุผลนะครับเหตุผลหลักก็คงจะเป็นในแง่ของเรื่อง ค่าเงินเราด้วยนะครับคือค่าเงิน ของ ตลาดเกิดใหม่ทุกที่นะครับที่ตั้งแต่ต้นปีนี้ก็อ่อนมาค่อนข้างเยอะ นะครับ เงินก็ไหลออกไปเพราะว่าก็กลัวเรื่องค่าเงินว่าจะอ่อนต่อเนื่องไปนะครับ แล้วก็มีปัจจัยในประเทศเราเองด้วยนะครับที่เศรษฐกิจก็ไม่ได้ฟื้นตัวอย่างที่คาด การส่งออกก็แย่ แต่นี้จากนี้ไปเนี่ยผมคิดว่านักทุนต่างชาติผมก็เพิ่งไปที่อเมริกามานะครับก็ไปเจอนักลงทุนมาเยอะ ก็หลายๆคนก็เริ่มมองว่าถ้าเผื่อค่าเงินเนี่ยเริ่มนิ่งแล้วเนี่ยเขาจะมีความมั่นใจมากขึ้นแต่ตรงนี้เนี่ยเขาก็คงจะยังไม่รีบตัดสินใจนะคงต้องรอดูอีกสักพักหนึ่งว่าค่าเงินจะนิ่งจริงหรือเปล่าเพราะตอนนี้เขากลัวที่สุดคือค่าเงินจะอ่อนไปได้แค่ไหนโดยเฉพาะเงินบาทนะฮะ อันที่สองคือมาตรการกระตุ้นกระตุ้นเศรษฐกิจของเราเองเนี่ย เขาก็ถามเยอะนะครับว่า ว่าจะใช้ได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะครับฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าความสนใจก็เริ่มกลับมาประกอบกับราคาหุ้นก็ลดลงมาเยอะในช่วงที่ผ่านมา แต่จะรีบกลับเข้ามามาเร็วแค่ไหนนี่ผมคิดว่าก็ขึ้นอยู่กับสองสามปัจจัยที่ผมเรียนไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าความน่าสนใจของตลาดหุ้นตอนนี้ก็คือราคามันถูกลงเยอะ นะครับแน่นอนที่ หนึ่งพันสามร้อย กว่าจุดเนี่ย ก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงแล้วนะครับ บริษัทไทยส่วนใหญ่ก็เข้มแข็งดีนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็อยู่ที่ว่าแรงที่จะทำให้มันปรับขึ้นเนี่ยคงจะต้องมีมาตรการหลายๆอย่างเข้ามาเป็นตัวช่วยนะครับ ผมว่าปีนี้ก็คงไม่ได้เคลื่อนไหวมากผมว่า หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าจุดมั้งถ้าปีนี้นะครับเพราะไม่น่าที่จะมีอะไรมากแต่อะไรที่จะมันมากคงจะเป็นในปีหน้าเพราะปีหน้าคงจะเป็นปีที่สำคัญละในแง่ของโรดแมปต่างๆนะครับเพราะรัฐธรรมนูญก็ถูกเลื่อนออกไป ไตรมาสที่หนึ่งไตรมาสที่สองปีหน้าก็จะมีความชัดเจนใช่ไหมครับเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นว่าเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ การโดยเฉพาะการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งตอนนี้ก็ดูเหมือนเริ่มที่จะ พูดถึงกันมากขึ้นนะฮะถ้ามีเม็ดเงินตรงนี้ลงไปในระบบมากขึ้นผมคิดตรงนี้จะสร้างความมั่นใจได้มากกว่าแค่มาตรการกระตุ้นระยะสั้น ผมคิดตอนนี้ก็คงต้องจับตาดูเรื่องการบริโภคนะฮะคือช่วงนี้เพราะว่าการส่งออกคงยังคาดหวังมากไม่ได้นะครับ การลงทุนก็คงยังไม่เกิดมากนัก ก็เหลือการบริโภคนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นที่สนใจ ของนักลงทุนอยู่ทุกคนนะฮะว่า ว่าเม็ดเงินที่ใส่เข้ามานี้คงจะทำให้หุ้นที่เกี่ยวข้องกับการค้าปลีกต่างๆการที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคในประเทศน่าจะ ได้รับ อานิสงส์ไปด้วยครับ